ทายชื่อการ์ตูนเริ่ม
กาฟิล
อาราเล่
ร้อยหนึ่ง
ไป
อาร์เตเชียน
ทาซาน
เชียน
เฮ้ย
เพราะว่าผมเกอร์
ถูกเสียงเข้าได้
สกูบี้ดู
เออดักกันบอล
โคนัน
เอ็นเอ็นเอ็น
ไปไป
เทเลทับบี้
อีคิวซัง
กังฟูแพนด้า
อ่ะไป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 ปู่ซ่า
ไปไป
มินเนี่ยนมินเนี่ยนลอล่าลอล่า
ไปเลยไปดีดี
อะไรไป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 
แม่น้ำลอเล่
นางเงือกนางเงือกน้อย
นางเงือกนีโม่
นางเงือกผมแดง
นางเงือกลาพันเซล
อันนี้รู้เลย
แอเรียล
ชื่อตัวละคร
ไปหนีไป
เปลี่ยนมาซินเดอเรลล่า
ผิด
อ่ะไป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 คนแคะทั้งเจ็ด
ไม่ใช่
ไปไปไป
สโนไวท์
สูงขึ้นหน่อย
อ๋อบาร์บี้บาร์บี้
อ่ามังกรดำ
ไม่ใช่อ่ะตอบ
อุ้ยมังกรน้อยอะไรวะมังกรมังกรอะไรวะ
อ่ะดากอนมังกรสอง
ใช่
เฮ้ย
ไข่เน่าไข่แล้ววะ
ไอ้ตัวนี้
เจ็บว่ะ
อสุจิ
ไม่ใช่
ไปแล้วจะมีติดได้ครั้งเดียว
ไข่หลับ
แนวที่ก่อน
ไข่เบทาโก
ไข่น้อย
ไข่น้อย
อ้าโอ้ย
ไข่พูดได้
ไข่คนแรก
เฮ้ยนี่หนังหนังผีอ่า
ไป
อุ้ยนี่ก็
โดนแน่นอนโดนแน่นอนไม่รู้หรอกไหมมีสิหมดหมดแล้วไอ้เหี้ยเต็มหูแล้วเนี่ย
สาวน้อยกับตุ๊กตาตัวใหญ่
สาวน้อยตะเกียงแก้ว
เบตาโกะ
เอาไป
เอาเอาหมดเวลา
แล้ว
เมื่อกี้คือเรื่องอะไร
นักก้าวไม่หมุนนอ
เออ
โคตโร่
เออ
จะตายไหน
ตายแล้ว